ส่วนข้า คือ Coin New Moon
Moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามาติดตามชมในเนื้อหาของเหรียญมีมด้วยกันนะครับ ก่อนอื่นนะ ผมก็ขอโปรโมทกระดาน Bitget นะครับ ท่านใดสนใจในการฝากเหรียญอย่าง Bad IDAI Baby Doge นะครับ Shiba FLOKI อะไรอย่างเงี้ย สามารถที่จะฝากได้ในกระดาน Bitget นะครับ ก็อย่าง Bad IDAI ก็ดอกประมาณ 0.5 ถึง 2% นะครับ ซึ่งกระดานอื่นก็ไม่ค่อยมีนะครับ มี Bitmart กับ Bitget นะครับที่มี นะครับ ในการ ฝากดอกเบี้ย นะครับ ดังนั้นก่อนอื่นเนี่ย เราก็มีกระดาน Binance Thailand นะครับ สภาพคล่องดีเหรียญเยอะ เดี๋ยวก็จะมีระบบการ earn การ staking ก็สามารถที่จะ ใช้บริการได้ ตอนนี้ยื่นกับกลต.อยู่นะครับ ก็ผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ถ้าสนใจเป็นอีกหนึ่งทางเลือก ผมก็แนะนำนะครับ กระดาน Bitget แล้ว Binance Thailand จริงๆอ่ะเราในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องเหรียญมีมอย่างเดียวเนาะ แต่เผอิญเนี่ยผมลืมข่าวหนึ่งไปนะครับ ในข่าวของฝั่งของลูน่าเนี่ย นะครับ ก็เลยขอ เอาประเด็นนี้มาละกันนะครับ นั่นก็คือจอร์จโซลอสอัดฉีดเงินประมาณ 135 ล้านเหรียญให้กับ MicroStrategy อันนี้เขาถามว่าจริงหรือเปล่า นะครับ เพราะโซลอสเนี่ย ประมาณต้นปี 2023 เนี่ย แกลงทุน ในพวก เหมือง นะครับ แล้วก็หุ้นทางอ้อมเกี่ยวกับคริปโตเยอะนะครับ เพราะว่าตอนนั้นเนี่ย มันยังไม่มีเรื่องของ ETF เท่านั้นเอง นะครับ แล้วก็ Soros Fund Management LLC เนี่ย ก็ประกาศการถือครองถึง 193 รายการนะครับ มูลค่าประมาณ 6,000 ล้านดอลลาร์นะครับ แล้วก็ในปี 2024 ก็ยื่นฟ้อง 13F ด้วยนะครับ ในไตรมาสที่ 1 เนี่ย ก็เผย การถือครองนะครับ อย่างเพิ่มขึ้น ซึ่งโซลอสเนี่ยก็เป็นคนดังนะ ในเหตุการณ์ของ การ short นะครับ เศรษฐกิจต้มยำกุ้งของเรานะครับ เราก็ short เงินปอนด์สเตอร์ลิงของอังกฤษด้วยนะครับ ในช่วงนั้น ก็จอร์จโซลอสลงทุนใน MicroStrategy นะครับ เป็นหุ้นน่าสนใจในบรรดาหุ้นของโซลอสถือครองมากที่สุดในไตรมาสที่ 1 ปี 2024 คือหุ้นของ MicroStrategy หรือตัวย่อว่า MSTR นะครับ มีมูลค่ามากกว่า 135 ล้านดอลลาร์นับตั้งแต่ตัวกลยุทธ์ของ BTC โดยผู้ร่วมก่อตั้งก็คือ Michael Saylor นั่นเองนะครับ ดังนั้น รับรองนะครับคือโซลอสถือเยอะนะครับของ MicroStrategy นะครับก็เป็นหนึ่งที่ทำให้ MicroStrategy เนี่ยสามารถที่จะซื้อ Bitcoin เพิ่มได้เรื่อยๆนะครับเพราะว่าได้รับแรงสนับสนุนจากกองทุนพวกนี้เองนั่นเองนะครับเบื้องหลังเราก็ไม่รู้เนาะเพิ่งมันมีข่าวออกมานะครับ ต่อมานะครับเราก็มาพูดถึงเรื่องของ Dogecoin นะครับตอนนี้เขาก็เก็งกำไรไว้ นะครับที่ 0.32 นะครับ อันนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 0.16 แต่วานก็มีการทำ ไอ้ธุรกรรมค่อนข้างเยอะอันนี้ก็เป็นการวิเคราะห์จากคุณอาริมาติเนสนะครับนักวิเคราะห์คริปโตชื่อดังก็คาดการณ์ว่าราคาของ Dogecoin จะเพิ่มขึ้นเป็น2เท่าในกรอบปัจจุบันซึ่งอันนี้เราต้องรอราคาของ Bitcoin เนี่ย เบรก เกิน high เดิมก่อนนะครับที่ประมาณ 73,000 คือต้องเบรกให้ได้ นะครับถ้าเบรกได้ผมเชื่อว่า Doge จะไปต่อแล้วก็ตอนนี้ ผมว่า Doge เนี่ยเขาอั้นอยู่นะครับรอจังหวะอยู่เหมือนกัน นะ อ่ะต่อมานะครับมาดูข่าวของ ตัว ที่ชื่อว่าเทอร์โบด้วยกันนะครับก็ นักลงทุนสูญเสียจากการขายเทอร์โบเร็วเกินไปนะครับพลาดโอกาสกำไรประมาณ4ล้านเหรียญสหรัฐเพราะมันขึ้นมาเยอะ นะครับนักลงทุนคริปโตก็ระบุว่า BTC 12 Capital นะครับ Lichen.eth เนี่ยก็ประสบการสูญเสียครั้งใหญ่จากเทอร์โบ นะครับก่อนกำหนดโดยพลาดการทำกำไรจำนวนมากที่อาจเกินประมาณ4ล้าน หากถือไว้นานกว่านั้นนะครับเทอร์โบก็ขึ้นตาม Dogecoin เลยนะครับเมื่ออันนี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่7พฤษภาคมปี 2023 นะครับคนนี้ก็ใช้ชื่อว่า BTC 12 Capital นะครับ ก็ดำเนินภายใต้นามแฝงว่าLechen นะครับ Lechen.eth ได้ลงทุน ครั้งสำคัญ ในเทอร์โบโดยใช้เงินประมาณ 1.14 ล้านดอลลาร์นะครับอย่างไรก็ตามการตัดสินใจขายเพียง 5 วันก่อนที่จะส่งผลการขาดทุนอย่างมหาศาลประมาณ 658,000 นะครับดอลลาร์ซึ่งลดลงประมาณ58ดอลลาร์จาก ราคาเริ่มต้นทุนแรกนะครับซึ่ง คุณ BTC 12 เนี่ยใช้จ่ายประมาณ 1.14 ล้านดอลลาร์เพื่อซื้อเทอร์โบในวันที่ 7 พฤษภาคมปี 2023 และขายไปโดยขาดทุนประมาณ 658,000 ดอลลาร์นะครับลบประมาณ 58% 5 วันนะครับหลังจากนั้นราคาขึ้นเลยเป็นเรื่องปกตินะครับพอพวกนี้มันมีบอทมี AI อะไรอยู่ เขาดูว่า คนที่มีเงินเยอะๆเมื่อไหร่จะออกนะครับเขาก็จะปั่น นะมันก็มีอยู่เสมอไปข้อมูลนี้มาจาก Look on Chain วันที่ 28 พฤษภาคมปี 2024 ต่อมานะครับก็เป็นโทเค็นตระกูลพวก AI นะครับก่อนอื่นผมขอโปรโมท เหรียญตัวหนึ่งนะครับ ชื่อ DMTC หรือ Diamond the Cat นะครับ ถ้าเกิดคุณสนใจผมก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้นะครับ สนใจในการสมัครนะ ก็ผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสละกันในการลงทุนนะครับสำหรับเหรียญต้นน้ำ แล้วก็เหรียญมีมนะครับ อุปทานประมาณพันล้าน ก็เล่นพอหอมปากหอมคอก็ซื้อได้ 2 ที่คือ Bird Eye กับ Raydium นะครับ แล้วผมก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ถ้าเกิดสนใจก็สามารถเข้ามาซื้อได้นะครับสำหรับเหรียญตัวนี้นั่นเอง ดังนั้นในช่วงนี้นะครับก็ ผมจะทิ้งลิงก์นะครับ แต่ว่าเป็นลิงก์ของกระดาน OKX นะครับ ก็สามารถที่จะเข้ามาซื้อได้นะครับ โอเค พวกเหรียญตอนนี้คือ AI นะครับนำโดยหุ้น Nvidia Corporation นะครับ ก็เชื่อมโยงกับพวก AI ก็จะมีเหรียญอย่างหลายตัว AGIX Security Net นะครับ Fed.ai หรือ Fed นะครับ หรือ Render หรือ RNDR Network AKT นะครับเนี่ย นะครับ ก็ ทำกำไรได้ดีนะครับ ในช่วงต้นปีที่ผ่านมา เขาบอกว่าประสิทธิภาพของ AI เนี่ย เดี๋ยวเราก็ต้องดูกันนะครับว่า มันอาจจะต้องเกี่ยวกับหุ้น NVIDIA ด้วยนะครับ ว่าทิศทางเนี่ยจะออกมาเป็นยังไงเนาะนะครับ ฉะนั้นเชื่อว่าปีนี้ ยังไปได้ต่อนะครับสำหรับสาย AI นั่นเอง นะครับ มาถึงอีก ข่าวหนึ่งนะครับ ก็เป็น FLOKI นะครับ ตอนนี้ TVL ทำรายได้ทะลุประมาณ 820 ล้าน นะครับ เนื่องจาก เหรียญในเครืออย่างพวก TokenFi อย่างพวก floki อะไรพวกนี้นะครับ ก็ทำ TVL ได้สูงนะครับ เพราะว่าเขามีFLOKI File Locker มีระบบดีมากกว่าเหรียญอื่นอย่าง Doge อย่าง SHIB อย่าง Pepe Pepe แค่ปั่นนะครับ แต่ Doge เนี่ย ก็เป็นเหรียญเกิดจากการเป็น Proof of Work นะครับแล้วก็ SHIB อ่ะ ก็ระบบก็ยังไม่ค่อยเคลียร์ชัดเท่าไหร่นะครับ ในการที่มันจะพร้อมที่จะเป็น DeFi อย่างนี้ floki มันก็เลยนำเหรียญมีมตัวอื่นๆ ในเรื่องของ TVL ไปก่อนนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับ floki ประกาศเปิดตัว Mainnet Beta แบบปิดนะครับ อันนี้ก็ โพสต์บน X ด้วยเป็นการเปิดตัว Mainnet ล่าสุดนะครับ Beta แบบปิดที่ใช้บอทสำหรับการซื้อขายของ floki ก็ถ้าเกิดใครเข้าไปซื้อนะครับ เขาจะหักมาเป็น tax หรือเป็นภาษีนะครับ แล้วก็ไอ้ตรง tax ของเป็นภาษีตรงนั้น เอากลับเข้าไปซื้อ floki เพื่อจะปั๊มเหรียญ floki นะครับ หลักๆเป็นอย่างนี้นะโดยหลักการนะครับ floki ก็โพสต์ไว้ใน X วันที่ 27 พฤษภาคมปี 2024 โพสต์โดย floki เองเลยนะครับ แล้วก็มาข่าวสุดท้ายนะครับ คือ floki นะครับ ก็มีการซื้อขายประมาณ 3.72 พันล้าน floki นะครับ ด้วย ROI ประมาณ 10 เท่า หรือ Stream นะครับ ดังนั้น FLOKI ก็ยังสามารถไปต่อได้นะครับแล้วก็ FLOKI ก็ได้ทำการตลาดที่ Gate.io หรืออะไรพวกนี้นะครับ ก็สามารถเข้าไปติดตามได้นะดังนั้นข้อมูลโดยทั่วไปก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับแล้วก็ฝากสำหรับหลักสูตรเหรียญต้นน้ำถ้าเกิดใครสนใจ ผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ก็เข้าไปศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนและการลงทุนมันมีความเสี่ยง นะครับ ถ้าสนใจผมก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ สำหรับวันนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งกดปุ่มติดตาม แล้วก็มีกลุ่มนะครับ ทั้งเหรียญ AI ทั้ง floki Dogecoin Shiba Pepe อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ก็ศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนและการลงทุนมีความเสี่ยงและสำหรับนี้ผมหวังว่า FLOKI นะครับจะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
Bitget เว็บ 3 เปลี่ยนจาก MegaSwap แต่สามารถเข้าถึงเหรียญต้นน้ำได้ก่อนใคร กระดาน Bitget สามารถสมัครกระดาน